คิลเลียน สุนัขโกลเด้นผสมลาบราดอร์ผู้แสนดีที่เคยรักสงบ กลับเปลี่ยนไปเป็นสัตว์ร้ายที่ส่งเสียงขู่คำรามทุกครั้งที่พี่เลี้ยงคนใหม่เดินเข้าใกล้เปลเด็ก พ่อแม่แทบไม่เชื่อสายตา เพราะพี่เลี้ยงสาวคนนี้ดู perfect และอ่อนโยนเหมือนนางฟ้า แต่ท่าทีดุร้ายของคิลเลียนรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนพวกเขาเริ่มกังวลเรื่องความปลอดภัย และเกือบจะตัดสินใจส่งมันออกไปจากบ้าน ก่อนจะถึงจุดนั้น พ่อซ่อนเครื่องอัดเสียงไว้ใต้โซฟา เพื่อหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นตอนพวกเขาไม่อยู่ และสิ่งที่ได้ยินในบันทึกก็ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น มันไม่ใช่เสียงสุนัขที่ก้าวร้าวอย่างไร้เหตุผล แต่เป็นเสียงตบตีและคำสบถด่าทออย่างบ้าคลั่งจากพี่เลี้ยง ที่กระทำต่อทารกน้อยที่ยังพูดไม่ได้ คิลเลียนไม่ได้คำรามเพราะนิสัยเปลี่ยน แต่มันกำลังยืนขวางหน้าเปล ยามถูกเตะและถูกทำร้ายเพื่อเป็นโล่กำบังให้ลูกเจ้านายอย่างสุดชีวิต ในขณะที่ทุกคนมองว่ามันเป็นตัวอันตราย คิลเลียนคือองครักษ์เพียงหนึ่งเดียวที่ปกป้องชีวิตเด็กน้อยไว้จากปีศาจในคราบนางฟ้า พ่อแม่รีบกลับบ้านไปกอดคิลเลียนด้วยน้ำตานองหน้า และไล่พี่เลี้ยงออกทันที เพราะถ้าไม่มีสุนัขที่แสนจงรักภักดีตัวนี้ พวกเขาอาจต้องเสียใจไปตลอดชีวิต นี่คือเครื่องเตือนใจว่า บางครั้งสัญชาตญาณของสัตว์เลี้ยงนั้นบริสุทธิ์ และมองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากของมนุษย์ได้ชัดเจนที่สุด